Has been defeated.
CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับผม วันนี้ผมโชคดีจัดๆเลยนะ ได้เล่นเป็นเอลสุนะ ในตำแหน่ง carry ส่วนน้อยที่ผมจะได้เล่นตำแหน่ง carry มากๆเลยส่วนใหญ่ผมก็กดแต่ off อะเนาะช่วงต้นเกมเหมือนผมจะโดนกดนะเนี่ย พี่ไวโอเขาม้วนหน้ากะจะไม่ให้ผมเอา creep แต่ว่าผมก็ซูมลัด creep มาแบบงงๆ ผมบอกเลยตั้งแต่ปรับ patch มาแล้วก็มีหินตรงนี้นะ แถบเอลสูตรงนี้บอกเลยว่าง่ายจัดเลยอะแบบกันตัวเองได้ค่อนข้างดีเลย แล้วเกมนี้พี่ไบค์ทีมเราได้ first blood มาจากเลนล่างนะ เหมือนจะมีนัวกันตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเนี่ย ส่วนผมที่อยู่กับไวโอก็แบบเงาๆพยายามแย่งนกแล้วแต่ไม่ทันมาเสียดายโหแล้วพี่ไบค์เขาได้เป็น double kill เลย แล้วผมทำอะไรเนี่ยซูมไม่โดนเลยอะไรวะ พี่ไวโอเห็นผมซูมไม่โดนหน่อยก็ได้ใจเข้ามากดผมยันหน้าป้อม พยายามไม่ให้ผมได้ creep แต่ผมก็ซูมเอาแบบเนี้ยหลบหน่อยไวโอจะยิง creep <laughs> ก็ซูมลัด creep ไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าแบบใครโดนกดอะไรเงี้ยก็พยายามซูมลัด creep เอา เราไม่ต้องโฟกัสที่การซูมคนก็ได้ ยิ่งเราอยู่ในช่วงต้นเกมมันก็จะโดนกดค่อนข้างง่ายนะเอลสูใครที่ซูมไม่แม่นแบบผมอะแต่ว่าเนื่องจากเอลสูมันเป็น carry นะทุกคน DPS มันถึงจะไม่สูงแต่มันแรงนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็เดินยิงแบบชิวๆกันนะ เหมือนเพื่อนเราจะมาออกันตรงที่มังกรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินจะไปช่วยนิดนึง ต้นไม้กับลิเลียพยายามไล่กบออกไปนะ ทีนี้ผมกับไบค์ก็ทำการตี object กันก่อน พี่ต้นไม้เหมือนจะโดน แต่ว่าเขาไถกบมาหาผม ผมกด ulti ออกมาก่อนแล้วกัน ตามด้วยเดินเข้ามาตีชิวๆ เพื่อนเล่นกันขนาดนี้ผมไม่สนใจมังกรและวิ่งไปตีไวโอดีกว่า ผมไม่อยากซูมแบบแอ๊กๆนะก็เลย flicker มายิง แต่มันยิงไม่ถึงจริงเลยขออนุญาตซูม last shot มาแบบคมๆ แต่ว่าทีมตรงข้ามก็ได้shutdown ไบค์ไปนะ พี่ไบค์เขาเก็บไป 4 ตัวแล้วเกมเนี้ยหูเลือดน้อยๆแบบนี้ขอเม็ดนึง โอ้โหไม่ตายนะ โดนนะแต่ไม่ตาย เดี๋ยวลองซูมเช็คตรงพุ่มเนี้ย ถ้าเขา warp เขาน่าจะไม่รอด โอเคไม่โดน โดน creep <laughs> แสดงว่าเขาน่าจะเดินกลับแหละ ไม่เป็นไรนะเราได้มา1 kill จาก fight เมื่อกี้นะก็ถือเป็นการคุ้มค่าของเราแล้วนะครับผมพยายามยิง creep พยายามยิงคนพยายามยิงป้อมนะเพราะว่าพลังแฝงที่ผมเอามาเป็นพลังแฝงรวยนั่นเองและในเกมนี้ผมก็จะออกเป็นกรงเล็บแทนทารอนนะเพราะคนส่วนใหญ่เขาจะใช้ทารอนใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้ผมรู้สึกว่ามีตัวหนาค่อนข้างน้อยนะก็เลยออกเป็นกรงเล็บมาพี่ต้นไม้เขาพยายามไปไล่ไวโอนะแต่มันค่อนข้างลึกผมก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปนะแต่ว่าเขาก็ยังเข้าแบบสุด ผมอยากซูมช่วยสักนัดนะก็เลยไปแบบนั่งซูมสักเล็กน้อย แต่ว่าปรากฏซูมไม่โดนถ้าซูมโดนเอ้ยนี่ไงถ้าแบบผมเดินเข้าไปกับต้นไม้ผมก็น่าจะตายด้วยอ่ะ อันนี้ต้นไม้ตายคนเดียวเพราะว่าลึกไงไปเล่นหลังป้อมเขาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ส่วนผมก็ซูมพยายามเคลียร์ creep ไปก่อน โอเค creep หมดฝั่งข้ามก็ดันขึ้นบ้านไม่ได้ครับพี่อ้อยพยายามโหนมาเก็บไบเราแต่ว่า damage เหมือนจะไม่พอนะและแฉนออกไปแล้วแถบผมเลเวล2แล้วนะผมก็จะวางที่จุดนี้เอาไว้เป็นวอร์ดเช็คพุ่มไปให้มันใหญ่ขึ้นนะ ลิเลียมาช่วยผมเคลียร์ creep นะส่วนไบก็ไปรับกลางแทน mage เราผมกับ mage ช่วยกันกันป้อมไปได้นะครับถึงแม้ว่าฝั่งข้ามจะมา3ก็ตามแต่จริงๆมันก็เคลียร์ค่อนข้างง่ายแหละครับเพราะว่าผมมีซูม creep นะครับแล้วเหมือนลิเลียจะโดนดักขากลับหรือเปล่ายังไงผมซูมช่วยไปหนึ่งนัดนะเนื่องจากว่าฝั่งข้ามอยู่ค่อนข้างเยอะผมก็เลยกลัวเหมือนกันไวโอโดนลิเลียเก็บไปนะครับผมก็เลยเดินมาตีแล้วผมกะจะซูมท่าเท่นะแต่ว่าซูมไม่โดนก็เลยต้องปล่อยให้อีกนิดรอดไป กบกับอีกนิดเหมือนจะไม่ยอมกลับบ้านนะผมก็เลยเดินไปกะจะว่าซูม last shot แบบสักตัวหนึ่งอ่ะอีกนิดมันเหลือเลือดแค่นั้นอ่ะแต่กบมันเดินมาบังโอ้โห เหมือนมันทำงานเป็นทีมมากเลยอ่ะส่วนล่างเราก็ล่อกันยับเลยอ่ะดูดินัวกันในแผนที่อ่ะแต่ว่าผมก็ชิลนะอย่าลืมว่าเราเป็น carry นะครับเราต้องพยายามหาตังค์ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าถ้าเรายิ่งรวยเราก็จะยิ่งยิงแรงเนื่องจาก item เราค่อนข้างเยอะแล้วชาลอตอะไรเนี่ย <laughs> last shot แบบชิวๆคือเหมือนเขาเดินมาให้ผมฆ่าที่ผมจะออกกรงเล็บจริงๆมันก็มีข้อดีนะครับเนื่องจากว่าอัตราคีของเรามันก็จะไปบวกเป็นแบบ damage ให้เราเนาะแล้วแถมเราก็ได้ยิงแบบเป็นแบบความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อนเล่นกันตรงกลางนะครับแล้วผมก็พยายามดัน creep พี่ไวโอพยายามมากันนะครับผมก็เลยกะจะซูมไปแต่ว่าไม่โดนนะแต่ว่า ulti ไวโอก็ไม่โดนผมเหมือนกันผมก็เลยยืนเข้าไปยิงวัดเลยสุดท้ายผมก็ใช้ flicker แล้วต่อยอะทำท่าเท่ไปจริงๆ main เอลสูหลายๆคนคงขัดใจอะเพราะว่าเห็นผมทำนะมันน่าจะช้าเกินพี่กบเขาพยายามมากดดันผมนะเหมือนว่าจะมีคนมาซ้อนหรือเปล่าแบบนี้ไม่งั้นเขาไม่น่าจะกล้ารวบมาแบบนี้นะ ใน map ก็ไม่เห็นอ้อยไม่เห็นไวโอนะเพราะฉะนั้นอาจจะมี2ตัวนี้นี่ไงอ้อยโหนมาแล้วชนเข้ากับต้นไม้พอดีกบที่ตอนแรกมันจะรวบผมก็ไปรวบต้นไม้สรุปพี่อ้อยเขาก็นัว skill ใส่ต้นไม้ผมก็ทิ้งป้อมเลยมายิงกบดีกว่าคือถ้า fight กันแบบนี้นะผมแนะนำให้ทิ้งป้อมไปเลยถ้าเรามัวแต่ห่วง creep เดี๋ยวเพื่อนด่านะแต่เราได้มาแล้ว kill นึงนะเราก็ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปยืนในตำแหน่งที่มันแย่นะแต่ตอนนี้ผมเห็นอ้อยใช้ไปหลาย skill แล้วนะก็เลยเดินมาได้มันจะมีไวโอมาปิดด้านหลังนะผมก็เดินตามมาไวโอโดนผมยิงฟรีไป 2-3 นัดเจ็บหนักเลยต้อง flicker หนีออกไป ต้นไม้ก็เริ่มไว้ใจนะครับเลยเดินมาเลี้ยงผมอ้าวหรือว่าเขาหิว creep วะเนี่ยผมกับต้นไม้ที่เคลียร์ creep เสร็จเห็นชาลอตนัวกับไบร์ทอยู่ผมกับต้นไม้ก็ใจตรงกันเดินไปจะ last shot แบบคมๆที่ชาลอตเขากดแข็งครับเพราะหวังว่าเพื่อนจะมาช่วยแต่แบบนี้ก็เสร็จผมมาดิตอนแรกผมนึกว่าต้นไม้อยากได้มังกรครับก็เลยเดินมาตีที่ไหนได้เขาสไลด์ออกไปดูป้อมบนนู่นนะแต่ว่าเราก็ได้ป้อมบนมาแล้วนะแต่ว่าเหลือ creep ผมก็เลยเดินไปรับหน่อยตี creep เสร็จค่อยเดินกลับมาตีมังกรครับเนื่องจากทีมตรงข้ามตายหมดแล้วพูดไปงั้นแหละจริงๆก็หาข้ออ้างเอา creep แหละอยากรวยไงประเด็นช่วยกันตีมังกรแป๊บเดียวก็ตายครับเนื่องจากทีมเรามี carry ถึง2 carry อีกตัวหนึ่งก็คือป่าไบนั่นเองบอกเลยว่าตีแรงมากผมที่เห็นเลือดป้อมกลางน้อยมากผมก็เลยเดินตรงมุ่งหน้าเข้าไปกะจะตีแล้วต้นไม้แทงให้เลยแบบนี้รู้งานนะเนี่ยผมเห็นบูยังเหลืออยู่แบบนี้เราต้องเวทหน่อยไหมต้นไม้เดินแทงเข้าไปก่อนครับเพราะบางทีอาจจะมีตัวแอบอยู่ผมกับลิเลน่าที่หิว creep ก็เลยช่วยกันตีเคลียร์ wave กลางไปก่อนหลังจากนั้น buff ฟ้าก็เป็นของทีมเรานะครับแต่ว่าชาลอตเหมือนจะไม่ยอมแบบนี้เกิดการนัวขึ้นเล็กน้อยพี่กบเข้ามารวบแต่ว่าพลาดนะแบบนี้โดนต้นไม้ตบแล้วไถการซูมยัดหน้าแล้วกด ulti แต่ว่าลิเลียได้ kill ไปกบตายแบบนี้ถ้าไม่ขึ้นบ้านก็ต้องได้2 buff แล้วไหมผมเลยเดินกลับไปช่วยไบร์ทตี Dark Slayer ดีกว่านะเนี่ยแบบเนี้ยสรุปจะเอาไงเนี่ยไบร์ทจะตี object หรือว่าจะไปบวกสุดท้ายพี่ไบร์ทเขาเลือก object นะผมก็เลยตีช่วย ส่วนลิเลน่ากับต้นไม้ก็นัวกลางอยู่ยีน่าก็ดักด้านบนโอ้โห แต่ว่าไม่เป็นไรครับทีมเรา2 carry ก็ตี object แป๊บเดียวเองเนาะผมหาช็อตซูมก่อนเข้า fight นะครับก็เลยเดินไปวาง trap ตรงนี้ จริงๆพุ่มนี้ผมไม่รู้ว่าวางยังไงนะแต่ว่าเรามี trap เราก็วางไปก่อนแล้วก็ค่อยซูมตรงกลาง อีกนิดใกล้ตายแล้วนะพี่ต้นไม้เหมือนจะเข้าไปตบแล้วนะแต่ว่าฝั่งข้ามน่าจะใช้ล้างไปเกิดการนัวขึ้นนิดหน่อยนะครับส่วนผมก็ซูมยัดป้อมซูมทำไม <laughs> แล้ว mage ฝั่งข้ามห้าวจัดเลือดครึ่งหลอดไม่ยอมกลับบ้านแล้วผมตีธรรมดาตีธรรมดา เอลซูมันต้องงี้เว้ยนี่ออก fight เราก็ค่อยยิงซูมแบบนี้ ใครที่แบบเล่นเอลซูไม่ช่ำดูผมไว้นะแล้วก็ทำตามได้ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ช่ำเหมือนกัน แต่ว่าผมเล่นเดินแบบเดินยิงค่อนข้างบ่อยนะทีมก็เลยไม่ค่อยด่าผมเท่าไหร่เอาจริงๆคือตั้งแต่เล่นเอลสูมาผมยังไม่เคยโดนแบบโดนด่าแบบว่าทำไมไม่เดินยิงเลยอะมีแต่แบบเกือบจะเอลสูแต่ว่ามันก็เห็นผมเดินยิงมันก็เลิกพิมพ์อะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่หรอกผมปิดแชท <laughs> ป่าเรากำลังเคลียร์บนอยู่นะครับแต่เหมือนฝั่งข้ามจะเล่นแล้วแล้วพี่ต้นไม้จะตบกบกลับมาตามด้วยไถหรือเปล่าแบบนี้กบใช้ล้างไปแล้วนะเราก็เลยไขฟรีๆผมยิงกบตายไปนะพี่ชาลอตก็พยายามมาเล่นแต่ว่าโดนต้นไม้ค้ำหน้าโหดจัดส่วนผมโดนไวโอตี2ทีเกือบล่วงเลือดผมไม่พร้อมก็เลยรอซูมกะจะล้าสักตัว2ตัวแต่เพื่อนไม่เล่นแล้วก็เลยหันกลับมาตีคลิปดีกว่าจริงๆถ้ามีทารอนเราก็ตีดูดเลือดได้นะแต่ว่าอันนี้เราไม่มียีน่าโดนชาลอตไล่เก็บมาผมช่วยยิงนัด2นัดส่วนลีเลน่าก็ปา1 last shot แบบงามๆตอนแรกก็กะจะตีมังกรให้นะแต่ว่าเพื่อนไม่ตีผมก็ไม่ตีเหมือนกันเอาดิแค่นั้นแหละจบนี่ไงวาง trap แล้วเดินหนีไปหา creep ดีกว่ามาลองดูทักษะการซูมของผมนะครับ อันนี้ปู่กะจะเคลียร์ trap ผมก็เลยซูมไปแต่ไม่โดนว่ะขออีกนัดละกันแล้วปู่ยืนนิ่งๆแบบนี้ เจ็บอยู่นะ 2,000 กว่าๆ ปูปูอุ้ยกบมารับแทนก็ซูมโดนอยู่แต่มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่วะแล้วไวโอฝั่งข้ามเกิดแล้วยิงต้นไม้แป๊บเดียวล่วงไปเลย ผมดูเหมือนท่าไม่ดีก็เลยเดินหนีออกมาก่อนแต่ว่าทีมเราก็ไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยอยากเล่นกับผมอ่ะคือผมต้องไปเดินกับพวกเขาไงเขาไม่ค่อยเดินกับผมหรอก แต่ว่าก็เข้าใจได้แรงไทยเนาะมันก็มีอีโก้เป็นของตัวเองผมก็มีอีโก้ของผมเหมือนกันอะ มาเล่นกับผมอะไรเงี้ยมาเล่นกับกูถึงเวลาโยนสักรอบ2รอบครับแบบนี้เห็นฝั่งข้ามเลือดค่อนข้างน้อยผมก็เลยกะจะซูมแบบตอดไปสักเล็กน้อยแต่ว่าผมเห็นชาลอตมาเลือดเต็มๆนะก็เลยไม่กล้าซูมแบบจริงๆจังๆกด ulti สแวักแก๊กออกมาได้ครับแต่เหมือนลิเลียน่าจะเล่นนะเลยโดนกบรวบไปตามด้วยชาลอต combo อย่างสวยครับแบบนี้จัดการลิเลียน่ามาได้ทีนี้ชาลอตตัวไหลครับไหลมาหาผมกะจะเก็บผมคาป้อมเรียบร้อยแล้วมันได้จริงๆด้วยตอนแรกพี่ยีน่าก็เหมือนจะไล่ตามนะครับแต่เห็น creep ก็ไม่ได้เราก็ต้องเคลียร์ creep ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตกแป๊บๆผมตายตัวแรกโดนไบเปิดเลยครับแบบเนี้ยมั่วกันเลยแต่จริงๆเขาแค่เตือนสติเล่นๆขำๆแหละเพราะว่าตายกันหลายตัวไงตายกันทีละคนต้นไม้ก็ไม่กล้าเช็คครับเพราะหายไวมากผมก็ซูมเช็คให้แล้วพี่กบเขาเป้าหมายชัดเจนมากครับเดินมาแบบนี้ผมกด ulti โชคดียังออกมาได้ผมรอเพื่อนมาเติมนะครับค่อยเข้าไปเดินยิงแบบนี้ซูมไปก่อนก็ได้จังหวะที่เพื่อนมาแล้วนะครับเราก็เดินเข้าไปช่วยยิงนะครับมันก็จะทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นทีมเราเหมือนจะกลายเป็นเสียเปรียบนะครับเนื่องจากต้นไม้ค่อนข้างชอบไปดัน creep offlane บอกนั่นมันหน้าที่กูทีหน้าที่มาทำหน้าที่แทนต้นไม้มันก็ยืนไม่ไหวผมพยายามที่จะซูมเคลียร์ creep แล้วนะครับแต่ว่าฝั่งข้ามเขายืนบังไว้ในสุดพี่ต้นไม้เขาเข้ามาเล่นครับแต่ว่าเข้ามุมนั้นอ่ะผมจะยืนยิงยังไงก่อนอันนี้โชคดีที่น่ารับ ulti ไวโอไปเมื่อกี้ผมก็ flicker กะจะมายิงแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันก็เลยซูมช่วยไปนัดหนึ่งแล้วพี่ไบค์ก็ตามไปเก็บงานได้อ้อยมาจนได้ป่าฝั่งข้ามตายนะครับแต่ว่าทีมเราก็เลือกคนละอย่างต้นไม้กับลิเลียไปตีป้อมส่วนผมกับไบค์ก็เลือกที่จะเอา God มันก็เลยได้ทั้งสองครับได้ทั้ง God Slayer แล้วก็ป้อมกลางด้วยยีน่าก็ทำหน้าที่ให้ค่อนข้างดีนะครับไปไล่ชาลอตไม่ให้ warp กลับมากัน แต่เหมือนว่าฝั่งข้ามจะเกิดหมดแล้วนะครับก็น่าจะได้แค่ป้อมกลางไปส่วนยีน่าก็น่าจะโดน solo kill จากชาลอตผมก็จะโดนเหมือนกันแต่ต้นไม้อยากได้ kill ชาลอตเพราะว่าตัวเขาเป็น offlane คนที่2ผมที่เดินโยกออกมาก่อนให้ไบรับ damage ไปส่วนผมก็ไล่ตีกบยีน่ามาเติม damage ครับเหมือนจะมาไม่ทันนะแบบเนี้ยผมซูมไปนัดหนึ่งครับโดนไม่โดนไม่รู้รู้แต่ว่าจังหวะนี้ต้องยิงป้อมแล้วอย่าลืมนะครับเราต้องทำตัวให้เหมือน carry นะครับพยายามตีป้อมพยายามตีธรรมดานะครับเราได้ป้อมล่างเพิ่มมาจากการได้ Dark Slayer ครั้งนี้นะครับเช่นเคยครับเรารอเพื่อนมาเติมรอเพื่อนมาเล่นก่อนแบบนี้ซูมไปด้านหลังนะจริงๆจะเดินไปตีกบก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ากบมันน่าจะตายอยู่แล้วอ่ะก็เลยซูมไปไล่ตัวหลังดีกว่าซูมเสร็จก็เดินมายิงเดินมายิงเกมนี้น่าจบไปแล้วครับพี่อ้อยก็เลยโหนมาเก็บไบไปก่อนตายเพราะผมยิงนั่นเองฝั่งข้ามตายหมดแล้วนะครับแบบนี้ถึงจะไม่มี creep เราก็ตีบ้านสดได้หวดกันอยู่นานครับแล้ว creep ก็ไม่เข้าป้อมสักทีอ่ะไอแวนการ์ดตัวนั้นน่ะเจในที่สุดเราก็ชนะมาได้นะครับจากการเล่นเอลสูของผมนะครับก็จริงๆมันก็เป็นส่วนน้อยแหละที่ผมจะเล่นแบบ carry เนาะเพราะว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยผมเล่นเป็นติด offlane มากกว่าเนาะไม่ค่อยได้จับ carry ไม่ค่อยได้จับตำแหน่งอื่นเลยอ่ะอาจจะแบบ fail fail อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะเนาะ โอเคครับผมสำหรับเอลสุใน patch นี้นะครับคนเล่นค่อนข้างน้อยลงเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะ meta ที่มันแบบเป็น meta ค่อนข้างเร็วนะครับเอลสูที่แบบเคลียร์ creep ช้ากว่าเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับผมเหมือนตัวอื่นเหมือนแวนเหมือนไวโออย่างเงี้ยมันกิ้งยิงกิ้งยิงได้ไงแต่โดยรวมผมก็ยังมองว่าเอลสูใน patch นี้มันยังเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับใครที่แบบสามารถที่จะหา position ในการตีธรรมดาได้นะ ส่วนคนที่เล่นแบบสายซูมล้วนๆก็เตรียมตัวโดนด่าได้เลยแค่นั้นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเอาเอลสูไปลง rank นะครับ อยากไป solo rank แบบผมนะครับ ก็ลองฝึกในการเดินยิงแล้วก็หาตำแหน่งยิงให้มันแบบดีๆนะ ไอ้พวกท่าทงท่าเท่อย่าเพิ่งฝึกใช้เลย